ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีครับวันนี้เห็นเรื่องการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์นะครับที่ฝ่ายรัฐบาลบอกว่าน้ำท่วมที่มันเดือดร้อนทุกวันนี้เป็นเพราะพรรคก้าวไกลในอดีตนะปีที่แล้วเนี่ยนะไปเขาเรียกอะไรไปขวางการผลักดันงบประมาณ 1,200 กว่าล้านเพื่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์นะฮะ3,000 แห่งทั่วประเทศมันก็จะทำให้กันน้ำท่วมได้แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยไปขัดขวางเอาไว้ปัจจุบันเป็นพรรคประชาชนเนี่ยนะฮะพรรคก้าวไกลเขาก็ออกมาโต้กลับครับนะเขาบอกว่า จริงๆรัฐบาลมีเสียงในอนุกรรมาธิการมากกว่าก้าวไกลมีในเสียงกรรมาธิการก็มากกว่าก้าวไกลมีในสภาก็มากกว่าก้าวไกลถ้าเกิดว่ามันแก้ปัญหาได้จริงทำไมไม่โหวตให้ชนะไปเล่านะฮะนี่ก็คือเป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลและที่สำคัญพรรคก้าวไกลก็บอกว่าไอ้ฝายแกนดินซีเมนต์ 3,000 แห่งเนี่ยมันเป็นการใช้งบประมาณแบบศูนย์เปล่ามากกว่าเพราะว่ามันป้องกันเรื่องการภัยแล้งไม่ใช่ป้องกันน้ำท่วมเพราะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์ M 1 เมตรไซส์ S 1 เมตรไซส์ M 1 เมตร 50ไซส์ L แค่ 2 เมตรมันจะเป็นการน้ำท่วมได้ยังไงนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคุณวิสุทธ์ก็เลยท้าทายกับพรรคก้าวไกลจนเป็นข่าวเป็นข่าวกันในปัจจุบันนี้นะฮะว่าไอ้ฝายแกนดินซีเมนต์อะไรเนี่ยมันจะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ทีนี้ถ้าเราฟังข้อมูลมาตั้งแต่ต้นเรื่องน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 54สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถึงขนาดบอกเลยว่ามันจะต้องผลักดันแก้ปัญหาน้ำครบวงจรใช้งบมากกว่า2ล้านล้านนะครับพี่นะฮะมาถึงวันนี้คุณภูมิธรรมเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็บอกว่ามันต้องทำยังไงก็ต้องทำเพราะมันแก้ไขปัญหาระยะยาวแต่งบมันไม่ใช่2ล้านล้านแล้วนะครับงบมัน 5-6 ล้านล้านในการแก้ปัญหาน้ำครบวงจรเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ภาคเหนือไล่มาภาคกลางจนไล่มาถึงปริมณฑลเข้ากรุงเทพเนี่ยนะครับต้องใช้งบประมาณมหาศาลนะครับแต่ว่าคุณภูมิธรรมบอกว่าปีนี้น้ำมันไม่ท่วมเท่าปี 54 แน่นอนเพราะว่า 54 น้ำไม่มีที่ไปแต่ปีนี้เขาเรียกว่าน้ำหลากนะน้ำท่วมขังเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็แต่ฮะงบประมาณ5ล้านล้านหรือ6ล้านล้านเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมครบวงจรนั้นรัฐบาลจะต้องผลักดันแน่ก็เลยมาคำถามสำคัญว่าไอ้ฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยนะพันกว่าล้านเนี่ยมันจะไปเปรียบเทียบอะไรกับงบประมาณแก้ปัญหาน้ำท่วมครบวงจรระดับ5ล้านล้านได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ 1,200 กว่าล้านเนี่ยมันก็กลายเป็นงบประมาณแค่ไปทำฝายแกนดินซีเมนต์ในพื้นที่ต่างๆที่ก้าวไกลเขาบอกว่ามันเหมือนกับการเอาเงินไปลงบ้านใหญ่ต่างๆในฝั่งรัฐบาลอะไรพวกนี้นะฮะก็เลยกลายเป็นว่ามันเลยกลายเป็นดราม่าน้ำท่วมคราวนี้เนี่ยนอกจากน้ำท่วมทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วนะฮะและน้ำลายเนี่ยนะฮะยังท่วมหัวประชาชนที่ขณะกำลังเดือดร้อนด้วยครับ